สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปแรกเด้อครับท่านผู้ชม ตามกันต่อครับแนวทางตัวเลขของแอดแสงเดือนครับผม 10 หน่วยบนครับ หลังจากที่เข้า 2 ตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามกันต่อแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ คลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดีนะครับกับแอดแสงเดือนที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 252 ตรงๆ 10 หน่วยบนของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็ให้ 2360 เข้า 2 ตรงๆครับท่านผู้ชม 252 เข้า 2 หลักหน่วยครับ นี่แหละครับ ฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยแหน่เด้อครับท่านผู้ชม ฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขไปเรื่อยๆครับ คลิปแรกผมก็ออกมาหนองแล้วครับท่านผู้ชม บรรยากาศตะเว็นบ่ค่อยออกปานใด อุณหภูมิพอดีครับ ร้อนเอาครับตอนนี้ มื้อเช้ามีฝนรินๆจักหน่อยครับท่านผู้ชม มีฝนรินๆ มีฝนรินๆ กะพอให้เย็นๆจักหน่อย แต่ว่าฝนเซาตกแล้ว ร้อนขนาดครับ ประมาณตี 5 6 โมงนี่แหละครับ รินลงมา บ่ค่อยรินแฮงครับท่านผู้ชม แต่ต่อไปนี้บ่แน่ครับ อาจสิตกก็ได้ พยากรณ์อากาศเพิ่นก็แน่นแม่นอีหลีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ทำนายเบิ่งฝนฟ้าเพิ่นสิตกยามใด นี่นะครับ มีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ FC ทางช่องพร้อมครับ สำหรับ 10 หน่วยบนแอดแสงเดือน งวดนี้ครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 วันที่ 1 ธันวาคม เข้าตรงๆครับท่านผู้ชม เข้าหลักหน่วยเนาะครับ นี่นะครับ ลองเบิ่งครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับโชครับลาภมันๆนำกัน ย่างชมวิวจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตะกี้ก็มาเก็บผักขี้เหล็กไปแกง หลายขนาดครับต้นผักขี้เหล็ก วิวบรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ครับ เช้าๆเนาะครับท่านผู้ชม เกินหัวม่วนจักคราวค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกัน แอดแสงเดือนครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่แหละครับ มีเข้ามีหลุดครับผม แนวทางตัวเลขครับ หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็พิจารณา รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขไปนำกันเรื่อยๆครับผม ผมก็สิพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชม เข้ามาเรื่อยๆครับ สำหรับแนวทางตัวเลขแอดแสงเดือน เดี๋ยวคลิป 2 จะเป็น ส.สนามบินน้ำเด้อครับผม เป็น ส.สนามบินน้ำ เลขวิ่งครับผม วิ่งล่าง ฟันธงเม็ดเดียวแล้วก็รองตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมสำหรับส.สนามบินน้ำงวดนี้ครับ เอา มาเบิ่งงวดเก่า แอดแสงเดือนนำกันครับ ภายในห่มในเงาอีกแล้วครับออกไปข้างนอกฮ้อนเอาขนาดครับ นี่แหละครับผมแอดแสงเดือนครับ10หน่วยบนนี่คืองวดเก่าครับท่านผู้ชม งวดเก่าเล่าใหม่ครับ เข้า2ตรงๆครับท่านผู้ชม252นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน แคปหน้าจอเอางวดเก่าไปเบิ่งนำกันซะก่อนก็ได้ครับ ไปคิดวิเคราะห์ เบิ่ง นำกันยาวๆครับผมงวดนี้ครับ มาได้ทุกรูปแบบครับผม เอามาเบิ่งงวดใหม่นำกันครับบาดนี้ แอดแสงเดือน นี่ครับงวดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับวันที่16ธันวาคม2568ครับ10หน่วยบนงวดนี้ครับ0249ครับผม นี่แหละครับ0249 0กับ2ยังมาคือเก่าครับผม นี่แหละครับ เพิ่มเติม3กับ6เอาออกไป มากับ4กับ9ครับบาดนี้ FC ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจสามารถมาจับคู่ได้ครับ หรือว่า อยากจะจับคู่แบบกอดข้อกันมาในงวดวันที่16นี้ก็จับได้เลยครับสำหรับ0249แอดแสงเดือนงวดนี้ครับผมมาเป็นที่เรียบร้อย แคปหน้าจอได้เลยครับผมหากชอบคลิปนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยในเด้อครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะครับมาเรื่อยๆครับ คลิป2สิตาม แนวทางตัวเลขส.สนามบินน้ำครับ มื้อนี้ก็วันที่11แล้ว11ธันวาคม68ครับ อีกบ่กี่มื้อก็ฮอดวันที่16แล้วครับท่านผู้ชม หลังจากเลขออกได้หลายมื้อแล้วเนาะครับตั้งแต่วันที่1มา วันที่2ก็ตามต่องวดไปเลย เมื่อวานก็ลง ดับลางเส้นลงให้ทุกท่านแล้วเนาะครับ เป็นใดกันแน่ครับผมมีตัวที่ ควรสิตัดออกบ่ครับที่เลขมักอยู่ในใจ ดับลางเส้นหลง ถ้า FC เขามาติดตามบ่ทันเนาะครับ ย้อนหลังไปเบิ่งได้ครับผม นี่แหละครับ ใกล้จะฮอดมื้ออีกเดี๋ยวสิทบทวนให้อีกเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางที่ตามมา ที่ทุกท่านร้องขอมันมาเยอะครับผม อธิบายผิดพลาดบางใดกะขอโทษขออภัยครับขอมาติชมติเตือนได้ครับ เดี๋ยวสิแก้ไขให้ทุกท่านครับผมนี่แหละครับ อีกบ่กี่นาทีก็สิปิดคลิปแล้วก็ไปลงให้ทุกท่านได้เบิ่งกันยาวๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม คลิป2สิอัดอยู่หลังบ้านดอกครับคอยรวดเร็วทันใจดี ลมพ่วมสีมาครับ เป็นหูบแล้วครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับ งวดเก่ากับงวดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับท่านผู้ชม ถ้ายังบ่มั่นใจกะซ่อมๆเบิ่งไว้กะยังดีครับ แต่ละงวดกะบ่คือกันเนาะครับ สำหรับแนวทาง แต่ละเซียนแต่ละสำนัก เพิ่นกะคัดมาอย่างดีแล้วครับผม ให้ทุกท่านได้รับโชครับลาภมันๆนำกัน ย่างชมวิวจักหน่อย ก็ค่อยไปเบิ่งตัวเลขแล้วก็ปิดคลิปนำกันเนาะครับท่านผู้ชม เป็นใดแน่ครับทางบ้าน FC มีฝนกันหรือยังครับผม ฝนตกกันไป มี FC ทางช่องเพิ่นถามมาว่าอยู่จังหวัดใด อยู่อุดรธานีเด้อครับผม ผมอยู่อุดรธานี อำเภอไชยวานบ้านเฮานี่แหละครับ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ เพิ่นถามกันมาเยอะเนาะครับท่านผู้ชม FC ที่เพิ่นติดตามมาใหม่ เพิ่นก็ยังบ่รู้ว่าอยู่จังหวัดใดนะครับ อยู่อุดร มื้อเช้าฝนตกลิ่นๆจักหน่อยครับท่านผู้ชม ฝนตกลิ่นๆ นี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกัน ก่อนสิจบคลิปกันไปครับ นี่ครับ แอดแสงเดือน งวดใหม่ล่าสุดครับ 10 หน่วยบน 0249 ครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตรงๆครับผม 2 หลักหน่วย 252 นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมากะเข้าเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะครับ 2 ก็ได้ เลขล่างออก 22 เลขบนออก 52 นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาเป็นที่เรียบร้อย ท้ายคลิปนี้ครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดแสงเดือนครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อครับผม ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกัน เดินทางมาบ้านปีใหม่เฮากะแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ